สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 13 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้เข้า 3 ฮานอย เข้า 3 ฮานอยเลยครับผม ฮานอย VIP 5 5 3 5 3 1 เมื่อวาน <coughs> ให้ 2 กับ 3 ฟัน 2 ฟันไม่ถูก แต่ก็เข้าใน 6 คู่อยู่นะ 35 ตรงๆเลย 31 ไม่มี 31 เสียดาย หวยฮานอยพิเศษ 22985 เมื่อวานให้ 9 กับ 2 29 อ่ะได้อยู่ เมื่อวานนี้จับอยู่นะ 29 นะ เม็ดเดียวนะ ปกติไม่ค่อยจับนะครับผม 29 ฟัน 2 ฟัน 2 จอ 29 เนาะ ฮานอยปกตินะครับผม 3 9 6 2 0 ให้ 2 กับ 3 2 0 เป็นตัวเน้นนะตรงๆเลย เข้าแบบเน้นๆตรงๆ ฟันถูกด้วยครับผมนะ 20 เนาะอ่ะก็ยินดีด้วยนะครับผม ผมก็แก้มือได้สำเร็จนะ ก็เข้าทั้ง 3 ฮานอยเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผม มาตามกันต่อมาเริ่มจากฮานอยแรกฮานอยเฉพาะกิจ <coughs> เฉพาะกิจนะครับผมเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ครับผม 5 กับ 6 นะครับ ก็จะมี 59 50 51 69 60 61 ตัวกันนะครับก็จะมี 52 62 53 53 แล้วก็ 57 นะครับผม13 เดือน 11 67 ฟัน 5 นะครับผม ฟัน 5 นะก็จะมี 59 50 51 69 นะครับผมนะ 59 50 51 แล้วก็ 69 นะครับ <coughs> ฮานอยนะครับผม เฉพาะกิจนะจบไปแล้วต่อไป นะครับผมเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับผม8กับ7นะก็จะมี84 82 80 84 82 80 74 72แล้วก็70ตัวกันนะครับก็จะมี83 73 86ครับผมแล้วก็79 86 79นะครับ13 11 67ขอให้มี8มาครับผมฟัน8นะ ตัวเน้นก็จะมี84 82 80แล้วก็70 74 84 82 80 74แล้วก็70นะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมก็จบลงไปแล้วเนาะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปเรามาดูฮานอย ปกตินะครับผมนะปกติเจาะเข้าแล้ว เจาะเข้าแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอให้มาอีก ฮานอยปกตินะครับผม5กับ6นะ5กับ6นะครับก็จะมี58 58 50 51 58 50 51 68 60 61ตัวกันนะครับก็จะมี ตัวกันก็จะมี5 4 6 4 5 4 6 4 5 5 2แล้วก็59ครับผม52 59นะ ตัวฟันนะครับผมเป็นเลข5ตัวเน้นก็จะมี58 50 51 58 50 51แล้วก็68นะครับผม58 50 51 68นะครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับผมนะก็จบไปแล้วเนาะ ขอให้มาครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไป สุดท้ายครับผม สุดท้ายฮานอย VIP มาสุดท้ายละ ฮานอย VIP ครับผม เด่นวันนี้ก็จะมี เด่นวันนี้ครับผมนะ3นะ3กับ6 3กับ6นะครับก็จะมี38 38 37 30 38 37 30 68 67 60 ตัวกันนะครับก็จะมี34 64 32แล้วก็62ตัวฟันนะครับผมเป็นเลข3 3นะ38 37 30 68 38 37 30แล้วก็68นะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรแยกหน่อยครับผมนะวันนี้ขอให้มีขอให้มา ต่อไปเรามาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ครับผม3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข3ก็จะมีเลข8ครับผม เลข8เลข6นะ8 6แล้วก็เลข4นะครับผมนะ3ฮานอยวันนี้มีไหมเห็นอย่างแน่นอน8 6 4นะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนะก็เอามาจับกับตัวเลขสีแดงนี้ได้เลยนะครับผมนะ8 6 4 3ฮานอยพิเศษปกติ VIP ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ